Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game วู้ <laughs> ก็กลับเข้ามากันอีกแล้วนะครับเข้ามาบ่อยแล้วกัน <laughs> ก็เกมมันสนุกเนี่ยโอ้ยแล้วก็ลีกก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับก็เลยว่างจะจัดเลยนะครับวันนี้ <laughs> อ่าก็ อ่าลีกก็ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วนะครับเออสำหรับคนที่แบบว่าวันนี้พูดเป็นครั้งที่สามแล้วเนี่ยอ่าใครได้ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับพูดหนึ่งพูดตรงๆเลยที่พูดบ่อยๆเนี่ยเพราะว่ามีแอบอิจฉาในใจอยู่เหมือนกันอืมทำไมพวกแกได้กันทำไมฉันไม่ได้อยู่คนเดียวฮะทำไมโลกทำไมอะไรมันถึงได้โหดร้ายกับชีวิตของฉันอย่างนี้ <laughs> เฮ้ยเจมอยากจะกำจัดแกแล้วก็ <laughs> ทำไมแกทำกับฉันอย่างนี้ มันก็บอกว่าเป็นว่ามึงเองอะไม่ไฮบริดเองอะ <laughs> อ้าวเกมนี้ผมว่าจะทำถึง อี พี ที่หกร้อยนะครับดังนั้นค่อยๆเล่นก็ได้ไม่ต้องรีบหรอกจะรีบไปไหนอะโถ่เอ้ยเดี๋ยวก็วนกลับมาเดี๋ยวก็ได้หมดอะ <laughs> พูดเหมือนเก่งเลยนะ <laughs> แต่จริงๆก็ต้องฝ่าฟันต่อสู้กับคนอื่นๆต่อไปนะครับการที่เราจะได้ครบทุกสายพันธุ์นะใน level max นะครับอ่ะก็เหลือแพ็คสุดท้ายนะแล้วประจำวันนี้นะครับผมมาเลย <laughs> นั่นก็คือไฮวอรี่คูณสามนะครับขับเทอาทาเรลนะครับอืม ก็เดี๋ยว Cat of Titan เดี๋ยวค่อยว่ากันกันแล้วกัน <laughs> ฉันขอกัดท้องก่อนกันแล้วกันมา ตุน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 โหโหเทียมเหมือนกันนะเนี่ยเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งกันแล้วกันแล้วก็เอาตัว ไม่ต้องเก่งมากก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลงก่อนหูเลเวลมันเลเวลเกิน <laughs> พวกมึงเป็นเลพวกเลเวลเกินกันทั้งนั้นเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง เอ่อไม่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 เอาตัวนี้เอาตัวนี้อ่าแล้วก็เอาตัวนี้โอเค ไม่น่าจะสู้ได้หรอกก็ก็แบบลองดูก่อนกันแล้วกัน <laughs> ยูจัดตัวอะไรวะเนี่ยอันเลย เออมันไม่มีแพ้ธาตุกันใช้พลังล้วนๆ <laughs> มาเลยยังไงเก้าร้อยก็ยังไม่ตายง่ายๆหรอกอ่าป้องกันหนึ่งไว้ก่อนยังไงก็ยังไม่ตายนะครับแองกิโลซอรัสนะมาเลย <laughs> พวกกินพืชนี่มีแต่พวกอำมหิตทั้งนั้นเลยว่ะตัวนะพูดถึงตัวนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แข็งแกร่งมากนะครับแต่ว่าเลือดเยอะไง ป้องกันสองนะครับ <laughs> สู้เขาชิงเต่าอย่าไปยอมแพ้ ยังไงเราก็มีหัวสากกระเบืออยู่ <laughs> มันฟาดมาเราก็นี่เอาหัวรับนี่นะเห็นไหมทำอะไรเราไม่ได้นะเพราะเราหัวรับตลอด <laughs> มาเลยแกจะทำอะไรฉันได้ฉันเอาหัวรับตลอด <laughs> มาฟาดมาเดี๋ยวก็หัวรับอีก ชิบหายทีนี้ถ้าโดนตายเลยนะโจมตีสิเรียบร้อยนะครับโอ้โหมันฟาดเต็มๆรับไม่อยู่นะครับ <laughs> เอ้ยหัวซากกระเบือก็เลยไปซะแล้วโถเอ้ยทีนี้เราเหลือแต่ตัวเลือดน้อยๆว่าจะสู้ได้ไหมเนี่ยโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่ต้องโจมตียันสี่เลยเหรอแล้วก็เก็บไว้สามนะครับ ผมว่าจะป้องกันไม่อยู่เนี่ยนะเพราะเลือดเรามันน้อยเหลือเกินโอเค สี่ร้อยสี่สิบแปดไม่ต่างจากตัวตะกี้เลย <laughs> เอ้ยไม่ต่างจากตัวตะกี้เลยโจมตีสี่ไปแล้วนะครับซ้ำลงไปนอนหงายท้องเลยทีเดียว <laughs> มา เอ่อโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่โอ้โหต้องโจมตียันสี่เลยเหรอแล้วก็โอ้โห ต้องป้องกันหมดแม็กเลย <laughs> เอ้ยตายแล้วต้องป้องกันหมดแม็กเลยไม่ได้คิดเรื่องเลือดเลยตายแล้วอืม แล้วจะไหวไหมเนี่ยโอฟิคาไมมัดของคุณ <laughs> อุตส่าห์ให้บิดมาอ้าวชนะซะงั้นน่ะ เหนือความคาดหมายจริงๆจัดการมัน พี่เฮ level up <laughs> เป็นพี่เฮที่ level up มาแล้วรู้จักไหมเรียบร้อยยันหน้าเข้าไปนะเฮ้ยใครว่าฉันขาสั้นฉันขายาวแล้วนะเฟ้ย อ่าพี่เฮก็เปลี่ยนจากกินเนื้อมากินมังสวิรัติแล้วนะครับ <laughs> ก็เลยแบบว่ามีรูปทรงที่ดีขึ้นนะครับก็เลยวิ่งได้เร็วขึ้นนะครับอ่า โอพิคาเอ่อโอโอเออโอพิคาไมมัดนะครับอืมแหมเรียกผิดเรียกถูกอยู่นะ <laughs> อ่าก็จะเอาตัวนี้ไป สักตัวแล้วกันอ่าเอาพี่ยักษ์ใหญ่ไปตัวหนึ่งนะไปเก็บ stack ไม่ใช่อะไรอะแล้วก็เอา ไม่ไหวเลยวะแต่ละตัวไม่น่าสู้ได้ <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวเอาตัวนี้ไปตัวอ่าถือว่าไม่รังแกกันเท่าไหร่ก็แล้วกัน ลุยลุยดีไหมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เออ ไม่เอาดีกว่าเอามี damage หน่อยดีกว่าเอาไปข่มมันดีกว่า <laughs> พูดตรงๆเลยว่าเอาไปข่มมันดีกว่าเอาตัวนี้ไปดีกว่านะครับแล้วก็ลุย โอเค พันแปดแต่ละตัว ไอ้ข้างล่างนี่ข้างล่างพันหกเองแต่เลเวลสามร้อยเจ็ดสิบห้าเลยนะอ่า ผมก็จะต้องป้องกันเฮ้ย ชิบหายแล้วกดเวทจะป้องกันตายโอ้ย ตายแงแกอย่าโจมตีเลยโอ้ยรอดหืมรอดตายยังไฟฟิต เฮ้ยมาทีนี้เก็บอย่างเดียวอะไม่สน <laughs> เก็บ stack อย่างเดียวอะชิบหายกดผิดทีแรกเลยนะครับ ไม่โจมตีแจ๋วแจ่มสุดๆมาป้องกันไว้ป้องกันสองป้องกันสองทีนี้มีโอกาสรอดแล้วนะครับอืมเดี๋ยวจะตีสวนตีสวน <laughs> มึงเตรียมตายอะ stack ก็ไม่มีอะโจมตีสามเสร็จโหทีนี้เรามีแปดอะ เป็นไงแล้วจากความผิดพลาดทำให้เรารุ่งโรจน์มาได้นะครับ เราต้องเก็บมาเป็นบทเรียนนะครับ <laughs> เอาทำอย่างนี้นะบทเรียนมา ให้มันรู้ไปว่าตุ้มโอ้ยไม่ฟาดห่างด้วยแค่กัดเลยดีฟ้า <laughs> เออนึกว่าจะฟาดห่างคืนนะครับทำกับพี่ห่างตุ้มกันแบบนี้เผ่าพันธุ์เดียวกันทำกันแบบนี้ได้ยังไงเฮ้ยโจมตีสี่ผมไปแล้วนะครับแต่มันก็หมดสแต็กไป <laughs> เกาะโลหนาแค่ไหนฉันก็ไม่กลัวหรอกเดี๋ยวฉันจะโชว์ ลูกถีบพลังสายฟ้าให้แกดู <laughs> เรียกว่าลูกถีบพลังสายฟ้านะครับเอาจัดการมัน กระโดดขึ้นไปถีบมันไม่โดดด้วยว่าถีบซึ่งซึ่งหน้าไปเลยอ่ะโอ้โหเอ้ย <laughs> ก็โลเกาะมันเยอะไงก็ถีบเข้าหน้าไปจบนะครับเออโอเคมานี่มันนักเลงตัวจริงเลยนะถีบเข้าหน้าเนี่ยโอ้ยโดนเลยโอ้ยโดนกัดเลยเงียบตายมันไม่ฟาดห่างด้วยแสดงว่ามันแค้นจะจัด <laughs> แต่คงไม่ไหวแล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวฉันจะกระทืบแกให้มิดเลยทีเดียว <laughs> จัดการมันลาบายักษ์ เห็นไหมไปผสมมาเป็นตัวยักษ์เลยนะครับทีนี้ต้มเรียบร้อยตายไหมผมไม่ตายก็ไม่ไหวแล้วเจอท่าเอิร์กเฟกเข้าไปเรียบร้อยวู้ฮู้ อ่ายกสองก็ผ่านไปได้อย่างง่ายดายนะครับการ์ดทองจะเป็นของใครไปได้นอกจากผมเท่านั้นโดยมีของแถมอย่างอื่นไหม เฮ้ย บ้าไม่แถมแบงค์เขียวเลย <laughs> มึงไปแถมอะไรกันเนี่ยเอองั้นขอ ดี เอ็น เอ เยอะๆก็แล้วกันโอเคไม่เป็นไร อย่างน้อยๆก็ได้การ์ดทองสักหนึ่งใบนะครับอ่า พันเจ็ดแล้ววะ <laughs> โอ้ย damage มันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะเอาตัวนี้อืมเลือดเลือดพันเจ็ดนะครับแต่ว่า damage ห้าร้อยฝ่านะครับผมก็จะเอาเป็น ไม่ต้องเก่งมากก็ได้เอาตัวนี้กับตัวนี้ไปก็แล้วกันนะครับอืม น่าจะไหวอยู่อ่ะสู้ได้อยู่แล้วอ่ะลุย <laughs> น่ากลัวตรงที่ว่ามันมีธาตุน้ำแนบมาด้วย เลเวลสามสิบเลยอะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันมันไม่แพ้ทางกันอยู่แล้วเออ เอ้ยตะกี้เราก็เจอเคแบบวะ <laughs> จำไม่ได้แล้ววะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้องกันหนึ่งก่อนนะอย่าไปกดผิดนะปรากฏผิดไปเลยนะครับ <laughs> ทีนี้มันโจมตีแน่มันมีบทเรียน มีไหมมีบทเรียนจริงๆด้วย <laughs> มันโจมตีเราเลยนี่โนโดนะครับ เลเวลยี่สิบห้าผมก็มีอยู่ตัวหนึ่งนะครับซึ่งไม่แข็งแกร่งเท่านี้อ่าป้องกันหนึ่งป้องกันสองเลยอะ นั่นยังอยู่ เรานะเรายังอยู่ เอ้ยโจมตีหนึ่งชิบหายแล้วทีนี้มันเหลือไว้สองนะครับทีนี้ป้องกันลำบากแล้วนะครับก็ทำอย่างนี้นะครับ <laughs> ไม่ต้องไปป้องกันอ้าวมันป้องกันหนึ่งว่ะเราก็ไม่บอกเราจะได้ป้องกันมั่งอ่ะเฉย แต่เราพอแค่นี้แล้วนะเพราะว่ายกสุดท้ายเดี๋ยว เดี๋ยวสี่สี่ต่อสี่มันโจมตีสามไงอันนี้มันโจมตีสี่แน่ๆนะครับ เดาง่ายๆอันนี้เรียบร้อยมา ต้องเจอสเตโกจูเนียร์ซะหน่อยโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโอ้ต้องโจมตียันสี่เลยเหรอสเตโกจูเนียร์เนี่ยเรียกว่า damage น้อย เตียบไปกัดเขาอีกโถแทนที่จะฟาดหางอย่างนี้นี่เองโอ้โหมันกัดที่หน้าไงเพราะว่าพวกนั้นมันมีโล่เกาะไงเพราะว่าฟาดฟาดหางไปก็ไม่เข้าใช่ไหมโอเคแต่ตัวนี้ถ้าโดนเราฟาดหางเข้าแน่โจมตีสองนะผมยังอยู่ <laughs> ทำอะไรของแกเนี่ยเออโถเอ้ยมันเหลือสองนะผมจะต้องโจมตีมันเท่าไหร่ดีเนี่ย เออไม่โจมตีดีฝ่าทำอย่างนี้ <laughs> ไม่โจมตีนะแต่อุ้ยลุงนี่โจมตีมันก็ดีอะ แต่ว่าหลอกมันให้ stack มันหมดดีฝ่าโจมตีห้านะครับตายผม <laughs> แต่มันเหลือหนึ่งไงโอเค หายแล้วเรามีเลือดแค่พันเดียวเอง <laughs> มันเหลือหนึ่งก็จริงแต่เรามีเลือดแค่พันเดียวเองโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่นะครับแล้วก็ ตัวนี้มีสี่ร้อยเลยเหรอ อืมป้องกันสี่โอเค นั่นไงมันเก็บไว้ตัวหลังจริงๆด้วย <laughs> นี่นะจะมาหลอกฉันละหลอกฉันไม่ได้ง่ายๆหรอก มาเลย <laughs> damage พอกันแต่เลือดแกเยอะกว่าฉันกันนี่เอง มาแกคงคิดว่าแกได้เปรียบสินะผิดแล้ว <laughs> ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกตายซะเถอะอย่าอยู่เลยแค่พันห้าฉันตีทะลวงอยู่แล้วตาย นี่นะทะลวง ทะลวงจิตอะ <laughs> หนีดีนะไม่เอาหัวมงแต่ไม่มงหรอกจะโดนหนาม <laughs> อ่าชนะไปแล้วนะครับอืมดีนะไม่เอาหัวมงนะมงไปปั๊บนี่หนามปักหัวเลยทีเดียวเฮ้ยมันตัวตึงมาแล้วอะ <laughs> ตึงๆจัดๆเลยทีเนี้ยเออผมก็ต้องใช้ตัวตึงมั่งเหมือนกันอ่าเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ อ่าสุดท้ายปิดฉาก อืมเอาประมาณนี้ก็น่าน่าจะไหวแล้วแหละน่าจะได้อยู่นะปะ ถ้าไม่ได้ก็ก็มีอีกอ่ะก็เพิ่มระดับขึ้นอีก <laughs> ของเรานะไม่ใช่ของมันนะครับมาเลยเราก็จะ เอ่อ อืมป้องกันหนึ่งเหรอ เออเออเออนี่คือตัดสินใจอยู่ว่าจะทำไงผมกะจะโจมตีมันเลยนะตะเกีย <laughs> เป็นไงกะจะโจมตีเลยใจถึงไหมล่ะ อะซึมทำอะไรไม่ได้ โถ่กี่จริงๆพูดตรงๆเลยจิบหายแล้วมันไม่ป้องกันด้วยนี่ทำโจมตีสามนี่ผมไปเลยนะนี่ <laughs> ตายหาเชือกโจมตีหนึ่งยังอยู่โอเค อืมมันแค่ยับมันแค่ซ้อมมันแค่ซ้อมมวย <laughs> มาฉันไม่มวยกับแกแล้วมาเลย ฉันพร้อมเอาจริงเสมอทุกเมื่อเอาอย่างนี้ผมก็ไม่ตายดิมันไปป้องกันหมดแล้วอ่ะ <laughs> ทีนี้ได้ส่วนแน่โอเคได้ส่วนแล้วนะครับ <laughs> เตรียมตัวเตรียมใจได้เลย แกยับฉันมาสองหมัดฉันขอหมัดเดียวเน้นๆตายซะเถอะอย่าอยู่เลย ยันหน้ามัน ตั้ม <laughs> ทีเดียวไงท้องไปเลยมาโถเอ้ยตายจนได้บอกแล้วอย่าให้พี่ต้องเอาจริงนะน้อง <laughs> ชิบหายแล้วโดนเอาคืนเลยพูดเยอะไปเออตาย <laughs> ยอมแพ้ไม่ได้พี่ยักษ์ใหญ่ต้องออกมาเองแต่มันกระโดดออกมาเนี่ยผมสงสัยมากเลยว่ามันโดดออกมาได้ยังไง <laughs> ตัวมึงใหญ่ขนาดนี้มึงโดดออกมาได้ยังไง เอ่อตายซะเถอะอย่าอยู่เลย <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงเอาหางฟาดมันไม่เอาหางเว้ยหัวฟาดเลยโอ้หัวก็มีเกาะเหมือนกันนะครับก็เลยไม่กลัวนะครับมาเลย <laughs> แกนี่ฉันมองว่าแกเนี่ยอ่อนกว่าเพื่อนเลยอ่ะน่าจะอยู่ตัวแรกนะ เอ้ยเห็นไหมบอกแล้วอ่อนกว่าเพื่อนเลย <laughs> ฉันจะกระทืบแกให้แกลงน้ำไปไม่ทันเลยนี่มันศึกของพืชมาเสือกอะไรเนี่ยตายซะอย่าอยู่เลย Earthquake นี่แล้วตูมวันนี้รู้สึกจะใช้ท่า Earthquake ไปสามเที่ยวเลย <laughs> ใช้บ่อยมากบ่อยจะจัด <laughs> โอเคเรียบร้อยอ่าแล้วแล้วผมก็ได้การ์ดอย่างสมบูรณ์แบบโหโจมตีรวดเร็วมากเพราะว่าการ์ดพืชผมมันแข็งแกร่งแล้วไง <laughs> เปิด เฮ้ยการ์ดทองแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าวันนี้เปิด ไม่ได้แบงค์เขียวเลยสักแบงค์หงอ่ะทีแรกอีกแล้วอ่ะ <laughs> ได้บ่อยจะจัดเลยนะอืมจะเอาไปขายแล้วตัวเนี้ยไม่เอาแล้ว <laughs> เฮ้ยบ้าทีเล็กนี่มันเอาไป ผสมได้ต้องเยอะแยะเดี๋ยวก่อนดูดิ เจนหนึ่งนี่มันผสมอะไรได้บ้าง แต่อินโดมินัสเล็กตัวเดียวนะครับ <laughs> ทำไมได้แค่อินโดมินัสเล็กตัวเดียววะมาตัวเอ้ย gen หนึ่งด้วยนะครับเออแล้วอินโดมินัสเล็กก็เอาไปเป็นอินโดแรปเตอร์นะครับอ่ะพอดีฝ่านะอ่ะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ด้วยข้างล่างด้วยนะครับได้ตีแพ็คเดียวกันเปล่าเออสนุกเมามันไหม <laughs> ของพี่ก็สนุกดีนะถ้าพูดกันตรงๆนะอ่าธาตุเดียวกันวัดกันไปเลยว่าใครมันแข็งแกร่งกว่ากันนะเออพอดีฝ่านะอ่ะพอแล้วเหนื่อยแล้ว <laughs> อ่ะถ้ามีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วนะเฟลย